ทุกคนครับ ปากมากคาเฟ่วันนี้ผมจะพาไปที่ลำปำนะครับเพราะว่า พื้นที่อย่างนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทางมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเขา ลงทำวิจัย หลากหลายโครงการต่อเนื่องมาประมาณสัก 3-4 ปี มาก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง ครั้งแรก เป็นโครงการวิจัยการพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมชุมชนผ่านกลไกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่ง ท้องถิ่นที่รับผิดชอบนั่นก็คือเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ แล้วก็ ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปสำรวจทุนวัฒนธรรมที่มีอยู่ในพื้นที่ว่ามีอะไรบ้างแล้วเอาทุนวัฒนธรรมเหล่านั้นเนี่ยมานำเสนอผ่านกลไกตลาด วันนี้ภาพ งานวิจัยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนที่เป็นคนพัทลุงเองเนี่ยก็คงจะรู้แล้วแหละว่าลำปำไม่ได้มีเฉพาะแต่หาดแสนสุข อย่างเดียว ไม่ได้เที่ยวเฉพาะ วัดวังวังเก่าวังใหม่ ซึ่ง เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ ที่เรารู้กันมา ตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่วันนี้เรายังสามารถที่จะไป ทำ กิจกรรมหรือทำเวิร์กช็อปกับชาวบ้านได้ตั้งแต่เช้านะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับ นี่คือตลาดริมคลองลำปำนะฮะซึ่งอยู่ภายใต้โครงการวิจัยของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ท่านอยากที่จะไปเที่ยววันนี้ต้องตื่นเช้าหน่อยนึงนะฮะเพราะว่า เขามีคน ขับเรือที่ขับเรือหาปลาอันนี้เปลี่ยนจากการหาปลาหรือว่าใช้เวลาว่างจากการหาปลา มาขับเรือรับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะ นั่งเรือชมวิถีชีวิตสองฝั่งคลองแล้วก็ดูแสงแรกที่สวยงามนะแสงแรกที่ลำปำนั่งเรือไปประมาณสัก5นาทีเท่านั้นเอง เนี่ยเห็นในภาพ เป็นบรรยากาศที่ต้องบอกเลยว่า ใครไปเห็น สถานที่จริงๆนี่ก็จะต้องประทับใจแล้วมีบัวแดงด้วยนะ ชมแสงแรกประมาณ5นาที เดินทางไปชมบัวแดงต่ออีก 5-10 นาที ถ่ายรูปหรือว่าอะไรก็ได้นะเก็บความประทับใจนะครับ สักพักหนึ่งก็ นั่งเรือกลับมาทำกิจกรรมตักบาตรพระทางน้ำกันต่อ ซึ่งมีพระอธิการ ยงยศซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดยางงามนะครับท่าน พายเรือ บิณฑบาตทางน้ำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้จริงๆแล้วมันมีมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าคนนอกพื้นที่เนี่ยไม่ค่อยจะรู้ นะครับเป็นวิถีชีวิตของชุมชนจริงๆนะฮะที่เขา ทำกันมานานแต่วันนี้เมื่อภาพจากทางสื่อต่างๆเผยแพร่ออกไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนนอกพื้นที่ได้รับรู้แล้วก็เข้ามาเที่ยวในพื้นที่ลำปำนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายเป็นภาพใหญ่ดีกว่า นะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่ไง นี่คือตลาดริมคลองลำปำนะฮะหลังจากตักบาตรพระทางน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เดินเที่ยวตลาดริมคลองลำปำ ซื้อของกินของฝากจากชาวบ้านนะขนมอร่อย อาหาร ทะเลที่ได้มาจากทะเลสาบลำปำเนี่ยก็เยอะมาก นะ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็เป็นคนในพื้นที่ ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ เมื่อวันที่19 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ทางดร.สวงมน ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อจัดกิจกรรมให้กับ คนลำปำอีกหนึ่งรอบนะฮะ เป็นโครงการที่เขาบอกว่า ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับคนลำปำชื่อโครงการบริหารจัดการสื่อวัฒนธรรมชุมชน12พื้นที่ วิจัย44ย่านวัฒนธรรมชุมชนจริงๆแล้วลำปำเนี่ยเป็น1ใน12พื้นที่ วิจัยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีของคนลำปำ เป็นการบริหารจัดการสื่อวัฒนธรรม ที่ เอาทุนธรรมทั้งหมดเนี่ยมานำเสนอ ผ่านสื่อนำเสนออย่างไร เดี๋ยว ไปดูภาพกันนี่ไง เป็นกิจกรรมพัทลุงล้อมวงคุยสานพลังสร้างคุณค่าคืนวิถีวัฒนธรรมชุมชนเพื่อพัฒนาลำปำที่รัก โดยการ ให้ คนในชุมชนเนี่ย มาร่วมกันพูดคุยเพื่อที่จะนำเอา ปัญหาเป็นการถอดบทเรียนนะต้องพูดอย่างนี้ เป็นการถอดบทเรียน ว่าปัญหาที่ผ่านมาในการบริหารจัดการ ทุนวัฒนธรรมชุมชนเนี่ยมันเป็นอย่างไรแบบไหนแล้วต่อไปเนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไรอะไรประมาณนั้น แล้วก็ มีการบรรยายให้ความรู้การสร้างสรรค์สื่อเพื่อการขายมั่นใจทำได้ขายเป็นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจโดยวิทยากร ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในพื้นที่ นะครับ มาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคน สามารถที่จะกล้าทำสื่อหรือนำเสนอพื้นที่ อาหารหรือผลิตภัณฑ์เด่นในชุมชนของตนนะครับ ในการนี้เนี่ยก็มีดร.สวงมนสิทธิสมานหัวหน้านักวิจัยส่วนกลาง แล้วก็นายนนท์ประวิตรแก้วนุ่มนักวิจัยในพื้นที่ร่วมทีมคุย มีนายมณีแป้นน้อยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพัทลุงร่วมให้แนวคิดในการดึงเอาทุนวัฒนธรรมในชุมชนที่มีอยู่มานำเสนอ ผ่านหลากหลายกลไกพร้อม ผ่านหลากหลายกลไกความพร้อมของชุมชน นะครับ ซึ่งก็เป็น โครงการที่ จะทำให้หลายๆคน โดยเฉพาะคนต่างถิ่นเนี่ยรู้จักลำปำมากยิ่งขึ้น โดยการนำเสนอของคนในชุมชนเอง นะก็ จริงๆแล้วมีอีกเยอะแยะมากมายสำหรับเรื่องเล่าของลำปำเนี่ยผมยังไม่ได้เล่าเรื่องของวัดวังวังเก่าวังใหม่ วัดยางงามที่มีโบสถ์ อายุราวๆ200 ปีแล้วก็สวยงามมากให้ท่านได้ฟังเลยนะฮะวันต่อไปเนี่ยจะนำมา เล่าให้ได้ฟังกันต่อนะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณทุกคนเนี่ยฮะที่ติดตามปากมากไม่ใช่สิปากมากคาเฟ่เล่าทุกเรื่อง ที่อยากเล่านะครับเดี๋ยว วันต่อไปนะมีเรื่องอะไรที่จะมาเล่ากันต่อติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ